รถไฟ Nok Air วันนี้
สี่เมตรหกสิบ
เมตรหกสี่ครับตอนนี้ ก็เลยผู้หมวดเอกครับ ไฟแรก ของเชียงใหม่แอร์สปอร์ตครับ การบินไทย
ครับ อาจารย์หนุ่ม
Nok Air ไปแล้ว
ไว้แรงอยู่
แรงมอเตอร์สองสองหนึ่งเจ็ดนี่แรงได้ใจเลย อุ้ย
มันหนวกหูไอ้นั่นไอ้ขาล้อหนวก ที่มันดังนี่มันดังขาล้อ
อ่า ใช่
หนัก
หางหนักนี่คือหัวเบาใช่ไหม ทีมซ้าย
ดูตอนลงนะ
landing ครับ
แบบนี้แล้วเหรอ ลง คือจะได้รู้เลยว่ารอบเดียวหรือหลายรอบ
ล้อใช่ไหม
ล้อใช่
ล้อ ล้อมันสูง
ล้อมันสูง ครับผู้โดยสารไหลรวมกันเลย
อัดกันในปลากระป๋องละ
เป็นรถทัวร์เมื่อเช้าอ่ะ
หัวเบาเลยพี่ ลมเข้าด้วย โอ้ย ลุ้น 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 เอ้ย